ละครสั้น fc เรื่องคนท้องขี้แตกตามไปดูกันเลยค่ะ ใบเฟิร์นเธอเป็นคนท้องและนี่ก็เป็นท้องแรกของเธอทำให้เธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอนั้นแปลกไปมากๆเธอกินกินกินและก็กิน ที่รักทำไมเธอถึงกินเยอะขนาดนี้ล่ะฮะเดี๋ยวก็อ้วนหรอก ไม่รู้เหมือนกันฉันหิวนี่นา หิวมากๆเลยด้วยสงสัยลูกในท้องอ่ะ จะอยากกินชอบกินสงสัยโตขึ้นมาต้องเป็นสายกินแน่ๆเลยดูสิ เฮ้ย ข้าวปั้นส้มแตงโมมะละกอ อูด้งบะหมี่กินมาหมดแล้วแต่ก็ยังไม่รู้สึกอิ่มเลยทำยังไงดีอ่ะ จริงสิ ฉันอยากออกไปกินข้าวนอกบ้าน พาไปกินหน่อยได้ไหมอะที่รักนะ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 หิวจะแย่อยู่แล้ว โอ้โห ยังจะกินอีกเหรอกินไปตั้งเยอะขนาดนั้นแล้วฉันว่าถ้าปวดท้อง จะแย่นะเข้าใจไหม หยุดกินเถอะ แล้วไปออกกำลังกายดีไหม เพราะว่าท้องถ้าใหญ่มากเกินไปจะไม่ดีนะ ไม่ฉันต้องการกินกินกินแล้วก็กินเท่านั้น ตอนฉันยังไม่ท้องฉันกินอะไรไม่ได้เลย คุณก็รู้นี่นาฉันต้องรักษาหุ่นดูแลหุ่นโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันท้องฉันก็เลยต้องกินทุกอย่างที่ฉันอยากจะกินดูสิอร่อยทุกอย่างเลยฉันพลาดสิ่งดีๆขนาดนี้มาได้ยังไงเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เธอท้องแค่หนึ่งเดือน แต่เธอเหมือนท้องเก้าเดือนเลยนะที่รัก หยุดกินเถอะนะ ขอร้องล่ะนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยุดกิน ไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขกับการกินมากเลยขอบคุณนะจ๊ะลูกที่หนูมาเติมเต็มทำให้แม่มีความสุขบ้ากบ้ากมากที่สุดเลยโอ้โห เรามาต่อกันด้วยร้านอาหารญี่ปุ่นดีกว่านะ อยากจะกินข้าวปั้น อยากจะกินแซลมอนแล้วก็ปลาโอโทโร่โอ้โห อยากกินทุกอย่างเลย สงสัย ลูกจะเป็นผู้ชายมั้งกินเก่งขนาดเนี้ย ดูสิโหย ข้าวปั้นอร่อยมากเลยที่รักกินสิ เฮ้ย ถ้าไม่กินฉันกินนะบอกไว้ก่อนว่าเป็นคนชอบกินมากเลยช่วงเนี้ย ไม่ ฉันต้องรีบกิน ถ้าเกิดว่าฉันไม่กิน เธอก็จะกินหมด และท้องเธอก็จะใหญ่ ฉันกลัวว่าท้องเธอจะแตกมากกว่า ตั้งแต่เช้ายันเย็น เธอยังไม่หยุดกินเลยนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าหมดจากร้านนี้ เราไปต่อสเต็กกันดีกว่านะ โอ้โห เนื้อฉ่ำนุ่ม อร่อยสุดๆไปเลย เฮ้ย อร่อยมากเลยอะ ดูสิ เดี๋ยวขออีกสองจานนะ รู้สึกว่าจะยังไม่ค่อยอิ่มมาก ฉันคงห้ามเธอไม่ได้แล้วนะสิ เอางี้ก็แล้วกัน เธอกินเท่าที่กินไหวก็แล้วกันอย่าฝืนเข้าใจไหม เอาให้แบบว่าพอดีพอดี และอีกอย่างหนึ่ง อืม กินของที่ดีมีประโยชน์ต่อลูกในท้องก็แล้วกัน พวกของหมัก ของดอง ของไม่สุกฉันก็ไม่อยากให้กินเข้าใจไหม เดี๋ยวจะปวดท้อง มันจะยุ่ง วันนี้ ฉันพาเธอกินได้วันเดียวเท่านั้นนะ พรุ่งนี้เธอต้องอยู่บ้าน เดี๋ยวฉันจะทำอาหารไว้ให้ เข้าใจหรือเปล่า โหยไม่อยากให้ไปทำงานเลย อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ฉันมีความสุขมากเลย ได้กินอะไรอร่อยอร่อย ได้กินร้านแปลกๆ ได้กินอะไรที่ไม่เคยกิน ลูกจ๋า พ่อจะไปทำงานแล้ว แม่ต้องทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย ฉันอยากกิน หิวอีกแล้วอ่ะ พาไปกิน ส้มตำหน่อยได้ไหม อยากกินส้มตำไก่ย่าง นะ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  ขอร้องล่ะ ฉันอยากกินจริงๆ อะไรกันเนี่ย ยังไม่ถึงชั่วโมงเธอหิวอีกแล้วเหรอ ลูกจ๋า อย่าทำแบบนี้สิ แม่เขาจะอ้วนตายเหมือนหมูอยู่แล้วนะ เข้าใจไหมลูกน้อยของแม่ เฮ้ย ร้านนี้ร้านสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่ามันจะมืดแล้ว เราต้องรีบกลับบ้านกันเข้าใจไหม ได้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  ร้านสุดท้ายแล้ว ก็บอกให้ไปกินในห้างก็ไม่ไป เฮ้ย แล้วแถวนี้มีเหรอ ร้านข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง อยากจะกินลาบเป็ด แล้วก็ปากเป็ดทอดด้วย อื้อหือ พูดแล้วก็หิวมากเลย หุย ฉันอยากกินคอหมูย่าง อืม หรือว่าจะไก่ย่างดีนะ อยากจะกินสักสองสามตัวเลย จริงสิ <coughs> เห็นอะไรหรือเปล่า ร้านส้มตำ เห็นแล้วหยุดสิ ฉันบอกให้หยุดไงเล่า เห็นไหม ร้านส้มตำ น่าจะอร่อย แวะหน่อยนะ แต่ว่ามันดูสกปรกมากเลยนะ เธอดูสิตะแกรงย่างไก่ดำปีเลย โอ้โห ในครกยังมีแมงวันอีกตั้งหลายตัวแน่ ฉันว่าเธอไปกินในห้างดีกว่านะ ฉัน ฉันว่าพาไปกินที่ห้างดีกว่า อะไรกัน มาแล้วก็ต้องกินสิ แบบนี้แหละ รสชาติแซ่บเวอร์แน่นอน กินข้างถนนนี่แหละ อร่อย เชื่อฉันสิ แมงวันนิดๆหน่อยๆคงไม่เป็นไรหรอกน่า นี่แหละ ตะแกรงดำๆนี่แหละ มันขังดีแสดงว่าย่างมันนาน รสชาติต้องดีแน่เลย แม่ค้าจ๊ะ ไก่สองตัวแล้วก็ส้มตำข้าวเหนียวน้ำตก เอ่อ ซุปหน่อไม้ปากเป็ดทอดแล้วก็เป็นไส้ย่าง เออ แล้วก็เอา แค่นี้ครับ เอาแค่นี้ครับ นี่ กินหมดได้ยังไงน่ะ เอาแค่นี้ก่อนเข้าใจไหม โห สั่งขนาดนั้นกินไม่หมด ถึงกินหมดท้องแตกแน่นอน นี่ ถ้าไม่ห่วงตัวเอง ห่วงลูกในท้องก็ดีนะ กินขนาดเนี้ย ลูกจะไม่มีที่อยู่เข้าใจไหม ตลกให้มันน้อยๆหน่อย บ้าหรือไง เฮ้ย กินเถอะน่าจะได้รีบกลับบ้าน โอ้โห ไก่ย่างสุดยอดเลย ไม่รู้ย่างด้วยอะไรนะเนี่ย โอ๊ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ เดินต่อไปไม่ไหวแล้วอ่ะ อุ้มหน่อยก็ดีนะเนี่ย โหย กินจนจะอ้วกอยู่แล้วอ่ะ จะไม่ให้อ้วกได้ยังไง เธอกินเยอะขนาดนั้น ดูสิ ฉันแทบจะอุ้มไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เรามีลูกคนหนึ่ง โอ้หรือสองคนกันแน่นั้นเนี่ย กลับบ้านแล้วนะ ไม่ซื้ออะไรแล้ว ไปกินของที่บ้านก็แล้วกัน มีผลไม้อยู่นิดหน่อย เฮ้ย ผมขอนอนงีบเอาแรงก่อนแล้วกัน แล้วนั่นจะไปไหนน่ะ เออ รู้สึกปวดท้องนิดหน่อยน่ะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ เฮ้ย ปวดท้องจริง ปวดท้องจัง ปวดมากเลย โอ้ย จะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่าถ้าคนท้อง อึแตก จะทำให้แท้งลูก แต่คงไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ได้ปวดขนาดนั้นสักหน่อย เออ หรือว่าปวด เอ้ย หรือ หรือว่าปวด ไม่หรอกนะ ลูกจ๋า อยู่ดีๆนะ สงสัยส้มตำจะทำผิดแน่เลย โอ้ย โอ้ย ปวดท้องจัง เฮ้ย โอ้ย ทำไมถึงทรมานแบบนี้นะเนี่ย ไม่น่ากินเยอะเลย โอ้ย มาอีกแล้วลอกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห พระเจ้า พระเจ้าช่วย โอ้ย ปวดท้องจังเลย โอ้ย ห้องน้ำเหม็นแล้ว โอ้ย ฉันต้องเปลี่ยนห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเหนื่อย โอ้ย ปวดท้องตรงไหนเนี่ย โอ้ย เดินไม่ไหวแล้ว ที่รัก ช่วยฉันด้วย ฉันปวดท้อง ที่รัก ช่วยด้วย โอ้ย